สวัสดีครับ ร้านวิเชียรเซียงกง วันนี้เรามีภารกิจที่จะออกไปดูรถนะครับ วันนี้จะเป็นรถอะไรอ่ะ ตามมาดูกันแล้วกันนะครับ
อ่าวันนี้ได้ออกมาดูรถ ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนนะครับพอดีออกมา อ่า
กับ
กับผู้ติดตามเรียงเมืองน้ำดำนะครับ
ครับสวัสดีครับเรือเมืองน้ำดำครับ
เดี๋ยวจะพามาชมรถนะครับ ว่าตัวนี้จะเป็นรถรุ่นไหนนะครับ
มันว่า
โอเคครับผมอ้าวเจอตัวแล้วครับ ตัวนี้จะเป็นรถสิบล้อ Hino เค ที เจ็ดสองห้านะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง เอช โอ เจ็ด ดี อ่าตัวนี้จะเป็นเครื่อง เอช โอ เจ็ด ดี นะครับอ่าตัวนี้จะเป็น รถหางปลา ขึ้น แมคโครสองร้อยได้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเสื้อเพลา แซด เอ็ม สองเพลา แต่ตอนนี้เหลือเป็นเพลาเดียวนะครับ ตัวนี้พอดีเจ้าของถอดออก แล้วก็จะเป็นสโลฮีโน่ด้วยนะครับ ตัวนี้จะมีสโลด้วยตัวนี้นี่ครับ
เดี๋ยวมาดูสโลกันนะคะ
เผื่อลูกค้าท่านใดนะครับอ่า สนใจก็โทรมาตามเบอร์ที่เราลงไว้เลยนะครับอ่าด้านบนของ YouTube วิเชียรเชียงกงนะครับ คัสซีสวยมากนะครับ ตัวนี้ อ่าพร้อมทะเบียนนะครับ ทะเบียนขาดเกินสามปีตัวนี้ พร้อมทะเบียน นี่ครับ อ่ามาชมเลยครับผม อ่ามาชมท้ายลาดว่านเป็นยังไง ตัวนี้ก็ต้องไปเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับ ถ้าขึ้นสองร้อย แต่ถ้าว่าจะใส่ร้อยยี่สิบไม่โคร้อยยี่สิบนะครับ อ่าขึ้นได้สบายมากเลยครับ ตัวนี้ นะครับ สภาพ ตัวนี้ราคาแสนกว่านะครับ แสนกว่าไม่ถึงสองแสน ราคาคุยกันได้นะครับ ตัวนี้ อ่า นะครับ นี่ครับสภาพ
เป็นยังไง เอฟ ซี
เรื่องเมื่อนำดาเป็นยังไง
โอ้สภาพ สุดยอดสุดยอดโอเคอยู่ครับ
เครื่อง Hino เอชโอ
อ่า
เจ็ด ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้านะครับตัวนี้
โอเคโอเค
เครื่องกิ๊ก ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้นะครับ ตามเบอร์ที่เราลงไว้เลยนะครับ นี่ครับ สภาพของรถอ่าตัวนี้ก็ต้องได้เก็บรายละเอียดนิดหน่อย อ่าตัวนี้
ไว้ดูต่อที่ร้านวิเชียรเชียงกงนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี้ก็มาพบกันกับร้านวิเชียรเซียงกงอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะไปที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นค่ะ ไปรับรถสิบล้อเทรลเลอร์เข้าร้านค่ะ เดี๋ยวถึงหน้างานแล้วเราจะรีวิวให้ดูอีกครั้งนะคะ ทางทีมงานช่างกำลังจะแขนเหล็กลากนะคะ แขนเหล็กลาก ใส่ท้ายหกล้อของทางร้านนะคะ วันนี้เราจะลากกลับร้านนะคะ วันนี้เราจะลากกลับเอา เราไม่ขับกลับค่ะวันนี้ เพราะว่าถนนเขาทำถนนใหม่ตรงดงระแนงค่ะ ช่างคอนกำลังจะถอดเพลาข้างสำหรับลูกค้าที่สนใจก็ติดตามผ่านทางช่อง YouTube ของร้านวิเชียรเซียงกงได้เลยนะคะ